ฝนตกรินลงเรื่อยหลายวันบ่เว้นว่าง หนทางเที่ยวเปียกเปื้อนหลายแท้แต่ขี้ตม ท้าวสมบัติย่างล้มน้อยย่างหยุมตีน น้อยก็เลยโยะยุบแยงปลายตีนเว้น ว่าสิเอาตนเว้นให้หวิดตมดินหล่ม เลยพลาดขาดล้ม ตมพัดเปื้อนหม่นหมอง พวกหมู่มองเห็นแล้วพากันดอกมาซอย โจมเอาเลาลุกขึ้น ยืนได้แม่นว่องไว ครับก็กราบสวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ ที่เข้ามารับชมรับฟังช่องบ่าวสุนทรคนนอนนานะครับมื้อนี้กับผมได้มาถ่ายคลิปนะครับ อยู่ที่ช่องแคบปากบ้อง สามพัน โบกนะครับ ที่เห็นอยู่นี่คือเป็นต้นจามจุรียักษ์นะครับ เป็นรุกขมรดกโลกนะครับ เห็นบ่ครับ เป็นต้นจามจุรีหากลอยฟ้านะครับ ตั้งตระหง่านอยู่ฮิมโขงท่าบ้านสองคอนนะครับ บริเวณต้นจามจุรียักษ์นะครับสิมีลานจอดรถนะครับ หม่องนี้ทุกปีนะครับเพิ่นสิมีงานประจำปีคืองานตักปลานะครับ ประเพณีตักปลาที่อยู่นี่นะครับ นี่คือบริเวณลานต้นจามจุรียักษ์ครับ ลานจอดรถลานจัดงานพิธีงานตักปลานะครับ ที่อยู่หม่องนี้นะครับ แนมไปทางหน้าก็จะเห็นปลานะครับปลาโจกใหญ่ที่เพิ่นเอาเมื่อบ่คันเบิดนะครับเพิ่นปาไว้ก็ถือว่าสำรุผุพังแล้วนะครับ เพราะว่างานตักปลาก็ผ่านพ้นเป็นเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แนมมาทางนี้นะครับสิเป็นลำน้ำโขงนะครับ ที่แนมเห็นไกลๆทางหน้านั่นคือดอนมะเขือนะครับ เป็นพื้นที่ที่ประเทศเพื่อนบ้านนะครับสปป.ลาวนะครับ ดอนมะเขือนะครับ ถ้าข้ามฝั่งไปทางนั้นก็จะเป็นหมู่บ้านของเพิ่นนั่นก็คือหมู่บ้านบ้านดอนมะเขือนะครับ นี่คือทิววิวทิวทัศน์ของแม่น้ำโขงนะครับ บริเวณต้นจามจุรียักษ์นะครับ แนมมาลงไปทางใต้ก็จะเป็นหาดสลึงครับ ปีนี้บ่โผล่ครับน้ำยังบ่ทันลง หรือลงแล้วก็บ่ทันเห็นหาดนะครับ เห็นน้อยเดียวเห็นบ่ครับ นี่คือต้นจามจุรียักษ์ครับ มื้อนี้ผมมาช่วงเช้านะครับ ประมาณเกือบเจ็ดโมงครึ่งนะครับ ครับนี่คือวิถีนะครับของพ่อแม่พี่น้อง เอ่อชาวตำบลสะคอนนะครับนี่คือบ้านปากกะลางแล้วก็บ้านสะคอนนะครับ ตื่นเช้ามา วิถีชีวิตเพิ่น สิอยู่โกนของแนวนี้แหละครับ เบิ่งครับพี่น้อง ตอนนี้เพิ่นกำลังตึกป่าครับ
แต่แม่นแฮะเจ้าหันเลาะเออแฮะ
มาเช้านี่พอดี ถือช่วงปลาขึ้นครับปลาบองม่างเบิ่งครับพี่น้อง อู้หลาย
โอ้เคยได้ซีโร่มาเลยนี่
ตึกแห
บ่บ่เดี๋ยวสิ
ตึกแหล้วนๆเนาะครับเนาะ
เป็นจะได้เวลา
โอ้ วิถีชีวิต ชาวปากกะลางสะคอนเฮานะครับนี่คือปากบ้อง ช่องแคบนะครับของแม่น้ำโขง ที่แคบที่สุดของแม่น้ำโขงครับความกว้างแค่ห้าสิบหกเมตรนะครับในช่องแคบ
สาธิตเลย สาธิตเลย
ฮึบอ้าวลงแล้วนะครับรุ่นรุ่นแล้วสิได้บ่ นะครับรุ่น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 
ไอ้คมไปบานตัด
ได้บ่นะครับ มารุ่นซอยกันครับ โอ้เบิ้งเบิ้งบาทนี่ มารุ่นซอยกันครับตึกลงไปแล้วนะครับแห
มองมาดิจาน จานจานจานจ้อยรุดเลย
นี่คือช่องแคบปากบ่องนะครับแคบที่สุดของประเทศไทยนะครับแม่น้ำโขง กว้างแค่ห้าสิบหกเมตรนะครับที่ผมแนมไปทางนั้นนั่นคือพี่น้อง ประเทศเพื่อนบ้านนะครับนั่นคือประเทศสปปลาวนะครับเพิ่นก็มาหากินคือกันนะครับพี่น้องฟังเท่านั้น หากินคือกันนะครับแต่ว่าอยู่คนละฝั่ง
จับแห
ช่องแคบปากบ่องนะครับ
เออจับแหกูอยู่
ผมมาช่วงเช้านี่พอดีนะครับปลา ปลาบางม่างขึ้นนะครับเพิ่นตักอ่าเพิ่นตึกแหนะครับ
มามาขึ้นมาขึ้นมา
เบิ่งเพิ่นวานลงไปแต่ของนะครับ ต้องมุดนะครับถ้าบ่มุดบ่ได้คือเอาแหขึ้นบ่ได้นะครับ เบิ่งเบิ่งนะครับผู้มุดผู้จับครับ ถือบ่น้อของแนวนี้
ของ
โอ้บ่ถือครับมันของเพิ่นว่า
แต่ว่านี่ดีด้วยไปเบิ่ง
วิถีชีวิตบ้านๆนะครับ มาเบิ่งทางใต้อีกนะครับว่า ได้บ่ทางนี้นะครับ ทั้งลูกทั้งเมียเพิ่นนะครับมานำกัน มาซอยกันทำมาหากินครับวิถีบ้านๆของชาวอีสาน เขต บ้านสุขอนแล้วก็บ้านป่ากะหลางนะครับ แน่ไปทางนั้นก็ตามลำน้ำโขงไหลลงไปนะครับ กว้างใหญ่ไพศาลครับ
กูได้เต็มเลยหา
ข้างล่างนั่นแหละข้างล่าง
เมื่อทาแป้งบ่เมื่อทาแป้งบ่
ครับสวัสดีนะครับ พี่น้อง ตอนนี้ พี่น้องชาวตำบลสงขอนบ้านเจ้าคอนบากกะหลังนะครับ เพิ่นกำลังสิตึกแหนะครับมองช่องแคบปากบ่องนะครับ ความกว้างอ่าความกว้างแค่ห้าสิบหกเมตรนะครับ เป็นช่องแคบของแม่น้ำโขงนะครับอยู่นี่นะครับบ้านเจ้าคอนนะครับ ตอนนี้ช่วงผมมาเช้านี้นะครับปลาบักผางขึ้นครับเพิ่นตึกแหได้กันสนั่นนะครับ มองนี่คือมองน้ำโขงที่แคบที่สุดนะครับ นั่นคือความกว้างแค่ห้าสิบหกเมตรนะครับ มองที่ผมยืนอยู่นี่ มองเพิ่นกำลังสิตึกแหนะครับเพิ่นพกปลาอยู่นี่นะครับ ฝั่งทางนั้นก็จะเป็นประเทศเพื่อนบ้านนะครับ ประเทศสปปลาวนะครับกะมาเบิ่งนะครับ วิถีบ้านๆอ่าชุมชนสองฝั่งโขงแม่น้ำโขงพี่น้องลาวไทยนะครับฝั่งทางนั้นเพิ่นก็หาคือกันนะครับ พี่น้องฝั่งทางนั้นตึกแหตักสอนคือกันนะครับ ทางในฝั่งไทยเฮาก็หาคือกันนะครับ นี่คือวิถีนะครับ การหาอยู่หากินของพี่น้อง อยู่ริมแม่น้ำโขงนะครับ โดยเฉพาะพี่น้องบ้านนครบ้านปากกะหลางนะครับ เพิ่นก็สิมาหากินอยู่นี่นะครับ พี่น้อง ตักซ้อน ตึกแหนะครับ แก่กวดใส่เบ็ดใส่หม้องนะครับ แล้วแต่ปลามันจะขึ้นมาแนวใดเพิ่นก็จะมีอ่าอุปกรณ์การจับของเพิ่นนะครับ คือมือนี่มันมาแนวนี้เพิ่นก็เอาแหมาตึกเอานะครับ บางมือมันขึ้นแบบใดแบบหนึ่งก็เอาซ้อนนะครับ เอาลอบเอาเบ็ดนะครับ ตามแล้วแต่ปลามันจะขึ้นมาวิธีใดเพราะว่าพี่น้องตามอ่าอันริมแม่น้ำโขงเพิ่นสิฮู้นะครับ ว่าปลามาแนวนี้เพิ่นสิเอาอุปกรณ์ตัวใดมาจับมันจั่งสิได้นะครับถ้าสิเอาแบบอันเก่าเรื่อยๆนี่บ่ได้กินเพิ่นนะครับปลาเพิ่นก็เชี่ยวชาญในด้านการหลบหลีกหนีได้คือกันนะครับ เพราะฉะนั้นในการหาอยู่หากินของอ่าพี่น้องริมแม่น้ำโขงเฮาก็เลยรู้จักวิธีการขึ้นของปลานะครับ ก็เลยเฮ็ดอ่าอุปกรณ์การจะมาจับปลาเนี่ยก็หลากหลายวิธีคือกันนะครับ ต่างคนต่างมีความคิดนะครับปลามันก็มีความคิดมันก็อย่างนี้ แต่ว่าประชาชนอ่าคนวิถีบ้านๆหากินตามริมโขงนี่ก็มีมีวิธีจะหาอุปกรณ์มาเอาเจ้าให้ได้นะครับกะมาเบิ่งครับตอนนี้เพิ่นกำลังพกอยู่ว่าสิได้หรือบ่ได้ครับลุ้นซอยกันครับ
เคยอยู่บ้านนาใหญ่มาพร้อมกันห่วมสุขห่วมทุกข์ผูกพันช่วยสู้กันเหมือนอายและน้อง บาดนี้น้องสาวเป็นดาวอยู่เวียงวังทองคงลืมอายแล้วละน้องลืมท่งท้องนาเคยอยู่ ได้อยู่เวียงวังฟังเพลงสากล ลืมแล้วความยากความจน ลืมคนที่เคยเคียงคู่ ลืมมุ้งลืมหมอน ลืมคอลืมคนอุ้มสู่คงเป็นผลบุญช่วยยู โสมตูได้อยู่ห้องแอร์ ข่าวลือมาว่าเจ้าเป็นดอกฟ้าลาตี ท่ามกลางแสงสี คนดีมีสายแหนแห่ บ้านนอกคนจนหน้ามนบ่สนใจแล บ้านนอกบ่มีดอกแอ มีแต่ก็เพียงสายลม เมื่อแอเพพังห่างไกลเสียสูญ หูบทรงของเจ้าหมดคุณ เนื้ออุ่นเจ้าคงตรอมตรม อย่าลืมบ้านนอกของเฮาเถิดนาตาคม จะขอพักแม่แอวกลม ด้วยลมของหนุ่มบ้านนา ข่าวลือมาว่าเจ้าเป็นดอกฟ้าลาตี ท่ามกลางแสงสี คนดีมีสายแหนแห่ บ้านนอกคนจนหน้ามนบ่สนใจแล บ้านนอกบ่มีดอกแอ มีแต่ก็เพียงสายลม เมื่อแอเพพังห่างไกลเสียสูญ หูปทรงของเจ้าหมดคุณ เนื้ออุ่นเจ้าคงตรอมตรม อย่าลืมบ้านนอกของเฮาเถิดนาตาคม จะขอพักแม่แอวกลม ด้วยลม ของหนุ่มบ้านนา
ก็ มาเบิ่งแม่น้ำโขงนำกันครับ น้ำโขงไหลลงนะครับ มองช่องแคบ ปากบ่องครับ ตอนนี้ พี่น้องบ้านโสคอนแล้วก็บ้านปากกะลางนะครับมาจอบมาซ่อมปลานะครับมื้อนี้ ปลาบักม่างขึ้นนะครับขึ้นบ่หลายครับ ก็เลยนั่งพกนั่งซ่อมกันนะครับ ได้ผู้ละ โลสองโลนะครับเช้านะ บัดนี้ผมสิย่างลงมาใต้นะครับย่างลงมาข้างล่าง มาเบิ่ง เรือนะครับพี่น้องเพิ่นจอดเรือไว้หม้องนี้นะครับ แสดงว่า พี่น้องหากินทางเรือนี่เพิ่นอาจจะไปใส่มงใส่มองนะครับเพิ่นไปยามแต่เช้า เพิ่นก็เลยมาจอดเรือไว้นะครับ ก็เลยเมื่อ เห็นบ่ครับพี่น้องเพิ่นตึงแหทางนั้นนะครับ แต่ว่าผมย่างลงมาข้างล่าง เป็นวิถี บ้านๆนะครับที่อยู่กับโขง ตั้งแต่น้อยจนใหญ่นะครับหาอยู่หากินนะครับ วิถีคนโขงนะครับ โดยเฉพาะหมู่บ้านที่ติดแม่น้ำโขงนี่ตื่นเช้ามา กิจวัตรประจำวันของเพิ่นก็คือ ออกมาหากินจั่งซี้ล่ะครับ ได้มองได้แหได้เบ็ดนะครับมาหากิน ตามลำโขง อันนี้ผมได้ย่างลงมาลุ่มครับ ที่แนมเห็นไกลๆนั่นคือต้นจามจุรียักษ์ครับพี่น้อง รุกขมรดกโลก ยามน้ำขึ้นนะครับพระลานหินตัวนี้สิแนมบ่เห็นนะครับเนี่ย ตอนนี้หน้าแล้งครับน้ำบ่ทันขึ้นนะครับ แนมลงไปข้างล่างนะครับสุดลูกหูลูกตา ทั้งฝั่งไทยแล้วก็ฝั่งลาวสองฝากฝั่งนะครับ หาดสลึงนะครับเคยแนมเห็นนะครับเมื่อสี่ห้ามื้อตอนนี้ก็บ่เห็นแล้วนะครับน้ำท่วมเบิด เห็นบ่ครับหาดสลึงแนมบ่เห็นเลยครับ เออ น้ำขึ้นนะครับท่วมเบิดหาดสลึง เห็นเรือเห็นแต่เรือพี่น้องนะครับชาวประมงเพิ่นมาจอดไว้นะครับ แสดงว่าเจ้าของเพิ่น ขึ้นเมือเฮือนแล้วนะครับ เพิ่นไปยามมองยามเบ็ดมาแต่เช้าแล้วเพิ่นได้ปูได้ปลาแล้วเพิ่นก็เมือ ผูกเรือไว้นะครับ ฟังทางพี่น้องสปป.ลาวครับทางนั้น ดอนมะเกลือครับที่แนมเห็นไกลๆนะ เป็นดอนครับอยู่ฝั่งทางประเทศเพื่อนบ้านนะครับประเทศสปป.ลาว วิวทิวทัศน์ สองขอกข้างนะครับแม่น้ำโขงไทยลาวครับ เห็นบ่ครับต้นจามจุรียักษ์ครับรุกขมรดกโลกนะครับแนมเห็นไกลๆพุ่นครับ ต้นจามจุรียักษ์นะครับ อันนี้ก็ เนินทรายนะครับที่เดินลงมาจากต้นจามจุรียักษ์สิลงมาโขงครับก็ลงมาตามทรายตัวนี้นะครับ เป็นเนินนะครับ เห็นบ่ครับ วิวทิวทัศน์สวยงามนะครับยามมื้อเช้านะครับที่ผมไปนี่ประมาณ เจ็ดโมงหาแปดโมงนะครับบรรยากาศดีครับมื้อนี้ ฟ้าหลัวครับเป็นคือฝนสิตกครับบ่แดด น้ำใสดีครับ